คลิปนี้จะเป็นการรีวิวกระเป๋า Incase CrosstownSling นะเรียกว่าเป็นกระเป๋าไซส์เล็กเอาไว้เก็บของจุกจิก สามารถสะพายคาดเอวได้สะพายสลิงได้ เดี๋ยวเราไปสะพายให้ดูกันก่อน อันแรกผมให้ดูแบบคาดเอวก่อนละกัน อันนี้ผมปรับสั้นสุด ผมเอวอยู่ประมาณ 3-4 เนี่ยก็ถือว่าเป็นคาดเอวได้เลยใช้งานได้สะดวก อันนี้คือเป็นแบบสั้นสุดของเขาแล้วนะ แต่ถ้าเอวแบบน้อยกว่า 3-4 เนี่ยก็อาจจะต้อง adapt ช่วยนิดนึงนะ ก็คือเราก็ต้องแบบรวบขึ้นมาแล้วหา elastic มารัดๆแบบนี้เอา เพราะว่ามันไม่มี elastic มาให้นะ ตัวนี้เราก็อาจจะต้องแบบไปหา elastic มาหนีบตรงนี้เพื่อให้สายมันสั้นลงอีกประมาณนี้ แต่ถ้าคุณใช้ แบบ original ของเขาเลยให้มันสั้นสุดแล้วเนี่ยก็ได้ประมาณนี้แหละ เอว 3334 เนี่ยถ้าเอวเล็กกว่านี้เนี่ยอาจจะต้องหาทาง adapt เอา ถัดมาเดี๋ยวผมให้ดูการสะพายแบบ cross body อันนี้สะพายแบบกระชับคาดอกเนี่ยเป็นเหมือนแบบสลิงเนี่ยก็จะประมาณนี้ ผมสูง 180 เซนนะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนถ้าเราปรับแบบยาวๆเลยให้แบบเป็นสาย ยาวสุดดู อันนี้ผมปรับสายให้ยาวสุดละ ก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับเวลาที่เราใช้เหมือนลงมาต่ำๆหน่อยก็อยู่ประมาณเอวนะ เข็มขัดจะอยู่ประมาณนี้สำหรับผมที่สูง 180 ทีนี้เวลาเราสะพายเนี่ยตัว buckle เนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งนี้นะ เพราะนั้นถ้าจะเอาแบบให้ปลด buckle ง่ายๆเนี่ยการสะพายเนี่ยก็จะต้องอยู่ไหล่ซ้ายแบบนี้ ส่วนถ้าอยากจะสะพายไหล่ขวาก็ทำได้นะ เพียงแต่การปลด buckle เนี่ยอาจจะต้องเหมือนแบบ move มาด้านนี้หน่อย แล้วก็ปลด buckle ก็ได้เหมือนกัน อันนี้คือข้อดีของการที่ buckle มันอยู่ใกล้กระเป๋าทำให้เราสามารถปลดได้ค่อนข้างง่ายมาดู detail ของกระเป๋ากันต่อนะ ตรงสายสะพายเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ seat belt ไนลอนแบบนี้ buckle เนี่ยจะอยู่ติดกับตัวกระเป๋าแบบนี้ทำให้มันสามารถปลดได้ค่อนข้างง่าย buckle เนี่ยเป็นของดีนะของ Duraflex เลย ตัวดีไซน์ทำมาค่อนข้างดีกดเปิดนี้ไม่ได้เป็นแม่เหล็กนะ แต่ว่าทำมาดูดีเลยดูแบบแบนๆบางๆ ดีไซน์สวย การใช้งานเนี่ยถือว่าน่าใช้อ่ะตัวนี้ ตรงนี้จะมีที่ปรับสายให้ 1 จุด สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ให้สั้นลงให้ยาวขึ้นอะไรเงี้ยได้หมด ถัดมาด้านหลังกระเป๋าจะมีบุนุ่มแล้วก็เป็นผ้าเมสแบบนี้เป็นผ้าตะข่าย ให้ดูตัวไซส์ของกระเป๋าก่อนมีความแบนๆบางๆเล็กๆ ผ้าที่ใช้เนี่ยเป็นผ้าประจำซีรีส์นี้เลยก็จะเป็นผ้า 900D Woolenic เป็นการทอที่ความถี่สูง เพราะนั้นมันจะมีคุณสมบัติเรื่องพวกการขูดขีดอะไรได้พอสมควรแต่ไม่ได้การกรีดนะ แล้วก็โลโก้ Incase แบบนี้เป็นซิลิโคนยางที่ดูดีอยู่แล้วนะ Black on Black แบบนี้แต่ว่าจริงๆเป็น black on gray แล้วกัน อันนี้จะแบบค่อนข้างเป็น dark gray ตัวผ้าก็จะเป็นผ้ากันน้ำอยู่แล้ว เป็นผ้าที่เรียกว่าทนน่ะ แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดี ผมใช้อยู่ใบหนึ่งเหมือนกันก็เรียกว่าโอเคเลยตัวผ้ากระเป๋า อันนี้ถือว่าน้ำหนักเบามาก น้ำหนักแค่ 2 ขีดเท่านั้นเอง ตรงกระเป๋าเนี่ยบริเวณที่เป็นจุดยึดของ strap เนี่ยเขาจะมีเชือกร้อยให้นิดนึงนะทั้งสองฝั่งเลย แบบนี้ให้เราเอาไว้ hook นู่น hook นี่ได้นะ หรืออาจจะไปไว้แบบแขวนเวลาแบบถึงบ้านแล้วเอาไว้แขวนแบบบนผนังบนอะไรก็ตามแต่ที่เราอยากจะแขวนเนี่ยตัวกระเป๋า ด้านหลังมีช่องซ่อนแบบนี้เราจะมีผ้าบังไว้ แล้วก็เปิดมานี่เห็นไหมซิปก็จะเป็นแบบซิปเล็กๆหน่อยแต่ว่ามี detail นะ มีโลโก้ Incase อยู่ เปิดมาข้างในเนี่ยมีเป็นแบบผ้าขนสักหลาดแบบนี้ด้วยนะ มีความเป็นบุบุเพื่อกันการขูดขีด เอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะ ใส่มือถืออะไรเงี้ยไม่ให้มันขูดขีดมือถือนะหน้าจออะไรเรา นี่ใส่ iPhone Pro Max เนี่ยได้สบายๆอยู่แล้วรูดซิปแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบมีความแอบซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นไอช่องเนี้ยเราสามารถเอาไว้ใส่พาสปอร์ตอะไรก็ได้ แต่ว่าไม่ได้มีระบบ RFID box นะ อันนี้สามารถใส่เป็นพาสปอร์ตเข้าไปแบบนี้ได้ ก็จะแนบไปกับตรงนี้ ถัดมามีช่องด้านหน้า ช่องด้านหน้าเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นฝาพับ ซึ่งฝาพับตรงเนี้ยเขามีใส่แม่เหล็กไว้ด้วยนี่ สองฝั่ง เป็นแม่เหล็กแบบอ่อนๆนะไม่ได้แบบว่าแรงมาก เปิดมา ตรงนี้จะมีช่อง อันนี้เนี่ยเป็นช่องแบบเปิดเลยนะ ไม่ได้เป็นช่องซิปละ อันนี้เอาไว้แบบเป็น Quick Access เอาไว้เก็บของเร็วๆนะ ใส่หูฟังบลูทูธอะไรเงี้ยได้ หรือจะใส่เป็นแดดโลบอะไรเงี้ยใส่เข้าไปได้ หรือบางคนเอาไว้ใส่พวกลูกอมหมากฝรั่งอะไรเงี้ยได้หมดนี่เห็นไหมแต่ว่าที่มันอาจจะแปลกๆนิดนึงคือตรงเนี้ยที่มันเหมือนแบบเอ้ยโอ้โหเหมือนมันทำไว้เผื่อขยายอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ได้ขยายนะ ข้างในมันแบบเรียกว่าดีไซน์เขาลงมามิดเลย อันนี้เป็นเหมือนแค่ decorate มากกว่า ไม่ได้ทำให้มันขยายได้จริงตรงนี้จริงๆถ้าแบบทำให้มันขยายได้ด้วย น่าจะเป็นฟังก์ชันมากขึ้นนะ แต่อันเนี้ยเหมือนแค่เป็น decorate มากกว่า ซึ่งตรงนี้จะเป็นช่องเดียวเลยนะ ข้างในจะเป็นผ้า lining สีเขียวเงาๆแบบนี้ อันนี้เข้าช่องหลักละซิปเนี่ยจะเป็นซิปคู่ ซึ่งหางซิปเนี่ยก็จะ custom มาเป็นโลโก้ Incase แบบนี้ดูดีแหละ จับง่ายด้วยเป็นพลาสติกคุณภาพสูงเลย ซิปเป็นYKKRC ไม่ได้เป็น Acroglass นะ ซิป 2 ทางสามารถเปิดปึ๊บแบบนี้ได้ ข้างในมีช่องแบ่งพอสมควรเลย ให้ดูด้านนี้ก่อน ด้านนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะพิเศษของรุ่นนี้เลย ตัว Incase รุ่นนี้ที่เป็น Crosstown ทั้งหมดเนี่ยเขาจะทำป้ายตรงนี้ให้ด้านบนเนี่ยมันมีช่องใส่ tag ตัว Apple AirTag อันนี้เราสามารถใส่เข้าไปในช่องตรงนี้ได้อันนี้ก็จะเหมือนเอาไว้กันโดนขโมยหรือหายหรือลืมอะไรเงี้ยเราสามารถตามมันได้นะว่าไอตัว Apple AirTag เราใส่ไว้ในนี้ปุ๊บมันก็สามารถ track ด้วยมือถือเราได้ ถัดมาช่องด้านในเนี่ยจริงๆตรงเนี้ยก็จะเป็นพื้นที่ตรงกลางใหญ่ๆแหละให้เราสามารถใส่ของได้ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่องแยกย่อยให้อีกตรงนี้จะมีแบบช่องให้เราใส่ของแบบกว้างๆได้ เราอาจจะใส่นี่เป็นพาสปอร์ตอย่างนี้ ถ้าอยากจะใส่ iPhone ข้างในอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันไซส์มันใส่ลงได้แหละ แต่ว่าไม่ได้มีบุนะ ถ้าแนะนำก็ใส่ข้างนอกดีกว่าอันนี้จะได้เรื่องของการบุกันลงกันรอยด้วย แล้วก็มีช่องตะข่าย อีก 2 ช่องบริเวณนี้ ใส่แบตกล้องเข้าไป ใส่เป็นหูฟังบลูทูธเข้าไป อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นช่องตะข่ายใหญ่ๆเหมือนกัน อันนี้จะเป็นช่องตะข่ายทั้งแผงเลย ดูมีความแบบเหลือบๆด้วยนะ ตัววัสดุของผ้าตะข่ายเนี่ย ผ้าตะข่ายเขาไม่ได้ยืดมาก มันยืดนิดเดียว ก็สามารถใส่ของในช่องนี้ได้ แล้วก็มี keyless เป็นเหมือนแบบว่าสายยึดกุญแจไว้ให้ ก็สามารถเอาไปติดพวงกุญแจอะไรได้หมด จะมีเป็น hook แบบนี้ไว้ ประมาณนี้ก็เอาไว้เก็บกุญแจไว้ในนี้ ช่องใหญ่เนี่ยก็สามารถใส่สรรพสิ่งได้หมด ลองใส่เป็นแบบ hard disk external อะไรเงี้ยให้ดูก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยไซส์ใหญ่แบบนี้ของ LaCie นะ หรือว่าจะใส่หูฟังเข้าไปข้างๆแบบนี้ก็ได้ มันเหมือนเล็กนะ แต่ว่าก็ใหญ่พอสมควรแต่ว่าตามสเปคเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวของ Incase เนี่ยเขาไม่ค่อยระบุเป็น list ไว้ให้ เขาก็จะแบบเป็น dimension กว้างคูณยาวคูณสูงอะไรของเขาอ่ะก็ครบถ้วนเรียบร้อยนะสำหรับ Incase Crosstown Sling ผมว่ากระเป๋าในซีรีส์ Crosstown ของทาง Incase เนี่ยเป็นกระเป๋าที่น่าใช้มาก ๆ เลย คือผมได้ใช้หลายใบแล้ว แล้วก็อย่างตัว tote เนี่ยผมใช้เยอะมาก เพราะว่ารู้สึกว่าหนึ่งคือมันเบาแหละ ตัวผ้า Woolwinex ที่ให้มาเนี่ยมันเบา แล้วก็เรียกว่ากันน้ำแล้วก็กันรอยขีดข่วนได้ดี อันนี้ผมค่อนข้างชอบเลยนะ คือใช้มาแล้วรู้สึกประทับใจกับตัวผ้าอันนี้พอสมควรเลย แล้วก็เรื่องฟังก์ชันเนี่ยก็ใส่มาค่อนข้างเยอะตัวฟังก์ชันอะไรพวกช่องเก็บพวกอะไรต่างๆเนี่ยทั้งซีรีส์เนี่ยผมว่าเขาให้มาครบในราคาที่อาจจะไม่ได้สูงมาก เป็นซีรีส์ของ Incase ที่จับต้องได้ง่ายสุดแล้วล่ะ เท่าที่ผมแบบดูราคามา ใครที่เป็นแฟน Incase เนี่ยแล้วแบบอยากได้กระเป๋าราคาย่อมเยาหน่อยที่ใช้ได้หลากหลายเนี่ยผมลองแนะนำเลยให้ดูซีรีส์นี้ที่เป็นชื่อ Crosstown เนี่ยผมว่าหลายใบน่าใช้แล้วก็ราคาไม่ได้สูงมากผ้านี้ผมก็ค่อนข้างประทับใจ ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยหรืออยากสั่งซื้อก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ Line @iLoveToGo หรือทาง Facebook Messenger ก็ได้ช่องทางอื่น www.ilovetogo.com/shop Line Shop TikTok Shop Shopee Lazada สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทาง แล้วก็ยังไงก็ตาม ถ้าอยากสั่งซื้อสินค้าตัวไหนให้แล้วเราอยากให้คุณทักเข้ามาก่อนที่ Line @iLoveToGo เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีโปรโมชั่นอยู่คุณไม่ต้องไล่ถาม คุณทักเข้ามาที่ Line @iLoveToGo ที่เดียว เดี๋ยวแอดมินเขาบอกคุณเองว่ามีโปรอะไรอยู่แล้วคุณค่อยตัดสินใจ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งถ้าใครสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับพวกกระเป๋าหรืออุปกรณ์ EDC ต่างๆ สามารถติดตามผมได้อีกช่องทางหนึ่งที่ช่อง slash mode นะช่องนั้นก็จะเล่าแบบเป็นเรื่องของ personal และเรื่องของประสบการณ์การใช้งานที่มีหลากหลายมากขึ้นนะก็ติดตามกันได้ที่ช่องทางทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม